กาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
คติธรรม คนเราเมื่อตายก็ไปคนเดียว เมื่อเกิดมาก็มาคนเดียว ส่วนการอยู่ร่วมกันของสรรพสัตว์นี้ มันเป็นการเกี่ยวเนื่องกันตั้งแต่อดีตและมาในปัจจุบัน ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามะรูปังอนิจจังนามรูปไม่เที่ยง นามะรูปังทุกขังนามรูปเป็นทุกข์ นามะรูปังอนัตตานามรูปไม่ใช่ตัวฉันไม่ใช่ตน เพียงแต่มีธาตุสี่ขันธ์ห้ายืมแม่มาใช้ชั่วขณะดังนี้ณ บัดนี้ธรรมภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา อนุโมทนาใน กุศลนาสีทักษิณาทานกิจ ที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตรทั้งที่ใกล้ชิดและห่างไกล ได้มาร่วมบำเพ็ญกัน ให้เป็นไปในเวลานี้เพื่ออุทิศบุญส่วนบุญส่วนกุศล ทักษิณาทานนี้ไม่ให้แก่นสปานจิตรุ่งเรือง ผู้ล่วงลับไปแล้วอันว่าความตายไม่มีใครปรารถนา มักจะถูกรังเกียจแม้พูดถึงเรื่องตาย ให้ได้ยินก็มักจะตัดพ้อต่อว่า หาว่าปากไม่ดี พูดในสิ่งที่ไม่เป็นมงคล แต่เรื่องนี้สมเด็จพระทศพลได้ตรัสว่า วิสัยของบัณฑิตผู้มีปัญญา พึงทำอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ ทำสิ่งที่ปกติ เป็นโทษให้กลายเป็นคุณ ทำสิ่งที่เหลวไหลให้กลายเป็นสาระแปลสิ่งที่เป็นทุกข์ให้กลายเป็นสติปัญญา สติปัญญานี้ให้เรารู้ว่าไงที่เรามางานศพของนสปัน จิตรุ่งเรืองสักวันหนึ่งเราก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ใช่เห็นว่าเขามากันก็ตามมาเฉยๆไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร มาถึงก็มา เล่นโทรศัพท์มั่ง โม้กันมั่ง นั่นเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ยว่ามางานศพเพื่ออะไร เพื่อมาแสดงความ เห็นใจเสียใจ ก็ไม่ใช่ไง เพราะสันดานแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ถ้าคนสมัยก่อนเข้ามาจะฟังเงียบกริบไม่มีการสตอรี่กัน เดี๋ยวนี้ก็ดูกัน ให้เรารู้จักว่าเออเราก็พุทธเหมือนกันนะ ชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้าน แต่การศึกษาไม่ใช่นี่แหละให้เราเข้าใจสักนิดนึง เพราะว่าเรื่องของการความตายแค่นี้ไม่พอหรอก จะเจ็บเร็วเจ็บช้าก็ต้องเจ็บจะป่วยเร็วป่วยช้าก็ต้องป่วย จะตายเร็วตายช้าก็ต้องตายแต่นสปานจิตจนตายตอนนี้เพราะอะไรล่ะ ยืมแม่มาใช้ธาตุสี่ขันธ์ห้า ห้าสิบเก้าปี ห้าสิบห้าสิบเก้าปีที่เกิดมานี่ก็เหมือนกัน ทำสิ่งที่ถูกต้องมั่งไม่ถูกต้องมั่งเรื่องวิสัยของแต่ละบุคคลสันดานแต่ละบุคคล มันเป็นบางวันไม่ใช่เป็นทุกวัน คนจะดี ก็มีคนไม่ดีก็มี เพราะว่าสิ่งที่ดีไม่ดีในคนมาเอาเป็นอารมณ์ไหนทางไหนนะ สิ่งที่เข้าทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็ปรุงแต่งมันว่าดีไม่ดีแต่จริงมันก็เป็นของมันเรื่องปกติ คนไม่มีปัญญาก็บอกเออเรื่องมันไม่ดี ลูกดื้อหน่อยลูกไม่ฟังหน่อยก็หาว่าโอ้ยปีนี้ดวงไม่ดีปีชง ดวงไม่ดีตรงไหนล่ะปีชงตรงไหนล่ะ อาตมาชงให้พระฉันคนกินมาประมาณจะห้าสิบปีแล้วดีทุกวันเลย ไร้สาระตอแหลหลอกกินกันไปวันวันหนึ่ง นี่แหละตกนรกทุกคำคืน ที่วัดอาตมาก็เลยไม่มีการที่ว่าเออ ที่จะไปสตอรี่ใครหรือชวนคนทำบุญ ให้รู้จักชาวพุทธได้อย่างดีว่าเราชาวพุทธทำอย่างไร อย่างนส ปานจิตรุ่งเรืองนี่มั้ยล่ะ อยู่ก็ญาติมาประมาณห้าสิบเก้าปี สร้างไว้แค่นั้น ถึงเวลาก็ต้องคืนธรรมชาติ ถ้าสี่ขันธ์ห้าคืนแม่ไป ยืมมาใช้นะ แต่ก็เถียงแม่กันไว้เยอะไงสร้างบุญกุศลไว้เยอะสร้างบาปไว้แยะ มันก็ได้ตัดรอน คนเดี๋ยวนี้ไม่เคยรู้เรื่อง พูดกับพ่อกับแม่ไม่กระโชกอกหัก หาพ่อแม่แม่ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องหาอะไรว่าไม่มีเรื่องจริงกู ไม่ไม่เบ่งออกมาจากบ้านนี้หรอก คนที่ทำให้พ่อแม่เสียใจไม่ใช่ คนที่มีปัญญา เราก็สังเกตดูนิดนึงเนาะ บัฟฟาโลมันเกิดมามันไม่เคยทำพ่อแม่เสียใจเลย คนเราสงสัยจะ ฉลาดน้อยพอมันเนาะ เถียงพ่อเถียงแม่ทำพ่อแม่เสียใจบัฟฟาโลเลยเรียกพี่ อืม อาตมาไปมาทั่วไง แต่ละ คนแต่ละ สันดานของคนไม่ก็ได้สนใจเรื่องนี้ไง พอทำให้เขาเสียใจแล้วคนอื่นมาทำให้เสียใจมั้งโอ๊ยปีนี้ดวงไม่ดีดวงเขาหลอก ไม่ดูว่าตัวเองหลอกพ่อบอกแม่ไว้หรือเปล่า เราทำกรรมอะไรไว้ในอดีตปัจจุบันต้องรับผลทั้งนั้นเนี่ย วันนี้ข้ามางานศพของนางนสปันจิตรุ่งเรืองก็เหมือนกัน ก็มารู้ว่าเออนี่แหละ คนอายุมากต้องมามางานศพคนอายุน้อยมันเรื่องมันเรื่องปกติ แล้วแต่เหตุ อืม แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยที่เราสร้างไว้ ถึงเวลามันก็มาเอาไป เขาถึงบอกว่านามารูปังอนิจจังนามรูปไม่เที่ยง นามรูปเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรล่ะ ทุกข์เพราะเราไปโง่ต่ออารมณ์ของจิต ที่ไปรับ รูป เสียงกลิ่น รสสัมผัสมาปรุงแต่ง อันไหนที่ชอบก็ดีอันไหนที่ไม่ชอบก็ไม่ดีแต่ที่จริงมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ ไม่มีเราอะไรดีอะไรชั่ว จิตเราปรุงแต่งไปเองว่ามันดีมันชั่ว นะคอยจับผิดคนนู้นจับผิดคนนี้แล้วไงไม่จับผิดตัวเองมั้งนะ ทำไมมึงต้องเป็นอย่างนี้วะไปว่าคนนู้นว่าคนนี้ไม่ดีแล้วมึงดีอะไรอ่ะ นี่ไง นี่พระเจ้าสอนนะไม่ใช่เรามาสอนเอง คนเกิดมาอย่าไปมองคนอื่น มองตัวเองให้เยอะๆความทุกข์มันได้ไม่มี ไปจ้องจับผิดคนอื่นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้นั้นก็ไม่ดีอีกอะ มางานศพเนี่ยให้พิจารณาอะไร สักวันหนึ่งเราจะนอนอย่างนี้มั่งเหมือนกัน แต่ก่อนจะนอนนี้จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์เกิดขึ้น ทำอย่างไรถึงจะปูชนียบุคคลให้คนหลังทำตามบ้าง มาวันนี้ก็ใช่นะ คนลูกหลาน ได้ทำตาม เมื่อมีญาติหรือคนที่รู้จักนับถือกัน ลาจากโลกนี้มาไปแล้วก็มา มาแสดงความเห็นใจกัน ที่ได้เสีย ผู้ใหญ่ จากโลกนี้ไป แล้วก็ทำไมล่ะ การตายจะทำไมต้องเอามาวัด มาวัดเพื่อวัดความรู้ของพวกเราไง ว่าเราเกิดมาในประเทศนับถือพุทธศาสนา แล้วเมื่อมีญาติตายคนตายคนที่รู้จักกันตาย แล้วจะทำไงตามวิธีของศาสนาพุทธ ก็นี่ไง เอามาวัดวัดความรู้ของพวกญาติทั้งหลาย มาวัดแล้วทำอย่างไรต่อ มาวัดวันแรกก็รดน้ำศพ แล้วรดทำไมอ่ะ รดเพื่อให้รู้ไงว่าเออเราอยู่ด้วยกันมา อยู่ร่วมบ้านเดียวกันมา อยู่ร่วมตำบลเดียวกันมาอำเภอเดียวกันมา คนที่อยู่ด้วยกัน บางวันสันดานดีก็ไม่มีอะไร วันนั้นบางวันสันดานไม่ดีก็มีการ ต่อว่ากัน นินทาว่าร้ายกัน สร้างกรรมด้วยวาจา กายใจ นี่แหละ มันก็เป็นกรรมต่อเนื่องกัน เมื่อเป็นการต่อเนื่องกันก็เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละจากโลกนี้ไปแล้วล่ะ ก็มาขออโหสิกรรมด้วยการรดน้ำศพ บางคนไม่รู้เรื่องเห็นเขารดรดแม่ส่งเดชไปงั้นแหละ มันไม่ใช่ คนไม่มีปัญญาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เพราะไม่เคยศึกษาในพุทธศาสนา ทำไมต้องอโหสิกรรมนะก็กรรมมันเกิดในชาตินี้ก็มันหมดในชาตินี้ไง ไม่ต้องพยาบาทคาดพยาเวรไปพาดในชาติหน้า ให้มันเกิดในชาตินี้ก็ให้หมดไปในชาตินี้เนาะ อ่า ให้เราได้รู้จักงานนี่คือศาสนาพุทธ นะแล้วเสร็จแล้วก็ ซื้อบ้านใหม่มาให้ ให้มาอยู่ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงาม แสดงให้คนที่มาญาติที่มาได้รู้ว่าเออคนนี้เป็นคนสำคัญของวงตระกูลนี้ เสร็จแล้ว ก็นิมนต์พระมาสวด สวดก็ไม่ได้สวดให้นสปานจิตรุ่งเรืองฟังนะ สวดให้พวกเราเนี่ยฟังกันได้ฉลาด รู้จักพุทธศาสนาให้ดีขึ้น กุศลธรรมา ทำที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุขมีกามาวจระกุศลเป็นต้น กุศลก็งานทำบุญไงทำบุญทำกุศลที่เกิดขึ้น อ่า ถ้าทำเป็นบุญมันก็บุญนะ กุศลธรรมมาทำที่เป็นกุศลให้ผลเป็นสุข มีกามาวจรกุศลเป็นต้น เอาแล้วกามาวจรกุศลคืออะไรอ่ะ สวรรค์ชั้นชั้นหนึ่งในหกชั้นไง เอาแล้วมางานศพนางนสปานจิตรุ่งเรืองไปสวรรค์ใช่เหรอ เราต้องถามสันดานเรามาในงานนี้เพราะอะไร สันดานเราบริสุทธิ์ไหม ถ้าบริสุทธิ์เนี่ยก็มาเนี่ยทำบุญร่วมก็จะพาไปสิบบาทยี่สิบบาท แล้วบันทึกไว้ในสันดานจิตว่ามา งานศพนสปานจิตรุ่งเรืองแล้วทำบุญไปสิบบาทยี่สิบบาทบันทึกไว้ ณก่อนที่จะมีลมหายใจสุดท้าย ของชีวิตเนี่ยนึกถึงบุญกุศลในวันนี้ที่ทำเนี่ย เราทุกคนถ้าใครทำได้ พอจบชีวิตปุ๊บไป สวรรค์ชั้นกามาวจระสอนทันทีล้านเปอร์เซ็นต์ นี่คนศึกษาในพุทธศาสนาจะรู้นะไม่ศึกษาก็เซ่อเหมือนเดิมแหละ เพราะนี้มาในพระไตรปิฎก อ่า ฉบับ พระธรรมเจ็ดคัมภีร์ อาตมาเป็นพระที่เผยแผ่ ก็ต้องศึกษาศึกษามาบอกให้ญาติโยมได้เข้าใจ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ฉลาด ไร้สาระไปเชื่อเรื่องดวงเรื่อง ปีชงอะไร ไร้สาระคนโง่เหยิงคนฉลาด แต่แต่มาสายพุทธเนี่ยมันก็เลยต้องทำ พูดไปตามสายพุทธคนมีปัญญาก็มีปัญญาไม่มีปัญญาก็ไม่มีปัญญา นี่งานนี่คำสอนนี่ท่านตรัสไว้ สองพันหกร้อย กว่าปีนะ ไม่ใช่เพิ่งพูดเนี่ยให้เราเข้าใจตรงนี้ ศาสนาพุทธคือไม่บังคับให้ใคร ไม่ใครนับไม่บังคับให้ใครนับถือ ไม่เคยบังคับให้ใครอยู่ แต่เราเมื่อเกิดมาในประเทศที่นับถือพุทธศาสนาแล้ว เรามี สติปัญญาความสามารถ มีความฉลาดแต่อย่าขาดความเฉลียว เฉลียวใจสักนิดหนึ่งว่าทำไมล่ะเราต้องมาเกิดในประเทศที่นับถือพุทธศาสนา นะพุทธศาสนาสอนเป็นอัศจรรย์อย่างไรอยู่ได้นาน สองพันหกร้อย กว่าปี ถ้าเราได้สนใจสักนิดเราก็จะรู้ไง ว่า เป็นอย่างไร คนที่มีปัญญาก็จะรู้เออใช่เนาะ ศาสนาทั่วโลกยกศาสนาพุทธเป็นอันดับหนึ่ง สอนดีที่สุด มีแต่คนไทยอ่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็ดีเหมือนกันนะพระเจ้าบอกว่า ต่อไปอุบาสกอุบาสิกาของท่าน จะไม่ฉลาด จะไปหลงในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส โยมสังเกตดูไหมนะ ไปงานต่างๆเห็นไหม สังคมก้มหน้าโอ้โหไม่เคยรู้เรื่องอะไรนะ อืมนี่คือตัดไว้ สองพันหกร้อย กว่าปีที่แล้ว อืมให้เราได้เข้าใจแล้วก็ค่อย ฝึกไปหน่อย อ่าแล้วก็ บทที่สองบทที่สามบทที่ห้าที่หก ท่านบอกให้เราลอกสำลอกสันดานจิตชั่วออกจากสันดาน เราคงจะทำยากเนาะ เพราะว่าสิ่ง ต่างๆก็ยังยากอยู่ สำลอกยังไงก็ไม่รู้ แต่ท่านก็บอกว่า สำลอกความชั่วออกแล้วจะดีที่สุดจะมีความสุขที่สุด อืม อาตมาก็สำลอกมาจะห้าสิบปีแล้ว ก็ได้ไม่เท่าไหร่ แค่ไม่อยากได้อะไรของใคร ก็พอได้ ไม่พยาบาทใครก็พอได้ แจกของทุกวันทุกวัน คนที่สันดานดีก็ชม สันดานไม่ดีก็ด่าหาว่าอวดอย่างนั้นอย่างนี้ขอบใจนะที่ใช้บริการ มาห้าสิบปีแล้วแต่มาก็ด่าเขาไปเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าสันดานจะดีแบบนี้ ดีมาตอนมาเป็นลูกตถาคตเนี่ย ไม่โง่เหมือนก่อนเมื่อก่อนก็ ว่าเขาเหมือนกัน ตอนนี้ใครมานินทาด่ามาบอกขอบใจที่ใช้บริการ ให้อาตมาได้ใช้หนี้มาตอนห้าสิบปีที่แล้วอาตมาก็ด่าเขาไปเยอะเหมือนกัน อ่าไม่ใช่สันดานดีมันอย่างนี้หรอก อ่าแล้วก็ไม่พยาบาทใครเท่านั้นเองโอเค อ่าก็จะถึงเวลาสวดแล้วนะทุ่มหนึ่ง เหลืออีกสองนาที ไม่เป็นไร บทสุดท้ายแล้วก็เนาะ เหตุปัจจโย ความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเป็นต้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรามาเกิดในที่สุขจริงหรือเปล่าไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอ่ะ มีความสุขจริงหรือเปล่า ถ้าคนเคยทำก็รู้นะไม่ทำก็โง่เหมือนเดิมแหละแต่ท่านก็ไม่ได้บังคับไง ถ้าใครอยากรู้ก็ลองทำเนาะ อย่างละหนึ่งวัน ไม่โลภ วันนี้ไม่โลภอยากได้ของใครเลยพอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นอยู่ ใครจะรวยเท่าไหร่ก็ช่างเขาใครจะไม่ยึดถามนะสักไงก็ช่างเขา เราพอใจในสิ่งที่มีอยู่และเป็นอยู่ เช้าก็ไม่โลภสายก็ไม่โลภกลางวันก็ไม่โลภบ่ายก็ไม่โลภ เย็นก็ไม่โลภตก ก่อนนอน พิจารณาที่ว่าโอ้ตอนก่อนเรามีทั้งโลภ ไม่โลภ แต่วันนี้เราไม่โลภเลย ทำตามคำสั่งสอนของเจ้าของพุทธศาสนา ที่เรามานับถือตั้งในท้องแม่ เรามีความสุขหรือมีความทุกข์ ถ้ามีความสุขในความเป็นคนไม่โลภมาก รักษาความคนเป็นคนไม่โลภมากไว้นานๆและไม่เสียสเต็ปในการเกิดมาพบ พบพระพุทธศาสนาเนาะ นี่คุยกันเล่น วันที่สองไม่โกรธใครหนึ่งวัน ไม่โกรธสามีไม่โกรธภรรยาไม่โกรธบุตรไม่โกรธธิดาไม่โกรธหลาน ไม่โกรธคนบ้านใกล้เรือนเคียงไม่โกรธคู่อริ วันนี้ใครมาใส่ร้ายป้ายสีขอบใจนะที่ใช้บริการ ตอนก่อนเราก็ใส่ร้ายป้ายสีเธอเยอะเหมือนกัน วันนี้ฉันอธิษฐานว่าไม่โกรธ ตามที่พระเจ้าตรัสไว้ สองพันหกร้อย กว่าปีว่าไม่โกรธและจะมีความสุข เรากลัวเสียชาติเกิดแล้วลองทำสักวันหนึ่ง อ่า ใครมาใส่ความบอกขอบใจนะใช้บริการเมื่อก่อนเราก็ใส่ความเขาเยอะเหมือนกัน วันนี้จะใช้หนี้ไม่โกรธใคร อ่า คนที่สันดานขี้โกรธเหมือน บัฟฟาโลเรียกพี่ อ่า หลานลูกหลานมาจากโรงเรียน มาถึงหยิบสตังค์ไปใช้โดยไม่บอก ใช้ไอ้หนู ทำไอ้นี่ให้แม่หน่อยให้ปู่หน่อยให้ย่าหน่อยเดี๋ยวจะเล่นโทรศัพท์ อย่าโกรธนะโกรธไม่ได้ เพราะเราโง่ซื้อโทรศัพท์ให้มัน มันก็เล่นเรื่องปกติ นี่เราก็ดูว่า เราเคยหยิบสตังค์พ่อแม่ไว้หรือเปล่า อย่าไปโทษลวงไม่ดีปีชงสันดานเราไม่ดี รักสตังค์พ่อแม่ไว้ก่อนนะใช่ไหม กรรมชั่วที่ทำให้ดีต้องให้ผลในปัจจุบันอย่างอาตมาก็ชั่วเหมือนกันพศศูนย์สี่รักสตังค์แม่ไว้สองสลึงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ประเทศเงี้ย งานศพอย่างนี้แหละ โยมก็ศรัทธา ให้ไปเต็มย่ามเลย กลับไปก็ไปใส่ กุฏิแล้วก็ปิดกุญแจขึ้นไปทำวัดข้างบน สิบห้านาทีเณรบอกหลวงพ่อหลวงพ่อห้องหลวงพ่อโดนงัดขอบใจที่ใช้บริการ กูเคยรักตังแม่กูไว้หมดไปสองแสนสี่หมื่นห้าพัน จากสองสลึง โยมบอกโอ้ยหลวงพ่อดวงไม่ดีไปชงชงส้นตีนอะไรกูรักตังแม่กูรู้เลย กูโดนงัดปุ๊บกูรู้เลยกูใช้หนี้แม่กูแล้ว นี่อาตมาอย่างนี้แหละ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้ กรรมที่อาตมาทำชั่วในอดีตก็เรื่องปกติมาทวงตอนไหนก็โอเค นี่ไง ให้เราได้รู้ว่าเออกรรมมันมีจริง อาตมาก็ไม่เคยมีความรู้อะไรแล้วพวกคุณก็ไม่เคยมีความรู้อะไร แต่รู้อย่างเดียวว่าบุญบาปมันมีจริงแล้วนั่นแหละใครทำอะไรไว้มันต้องได้อย่างนั้นแหละ นี่ไงให้เรารู้อาตมาลูกตถาคตไง เชื่อคำของสมเด็จพ่อ เรื่องอื่นไม่เอา ที่วัดสวนเลยไม่ค่อยมีอะไรไง บางคนยังไม่รู้จักเลย เพราะอยู่อย่างสายพุทธสายอื่นไม่เอา เป็นลักษณะของไม่อยากเป็นลูกนอกคอก ลูกตาขาวพุทธแท้จริงทั้งนิดหนึ่ง ไม่งั้นพุทธศาสนาจะอยู่ได้ไงอ่ะ อืมเห็นเขานั่นบอกอาการอย่างนี้ยังมีในอาตมาก็โอเค ใครว่าอะไรก็บอกขอบใจที่ใช้บริการมาห้าสิบปีแล้วก็ว่าเขาเยอะเหมือนกัน ใช้นี่ไปอืม เช้าก็ไม่โกรธสายก็ไม่โกรธกลางวันก็ไม่โกรธบ่ายก็ไม่โกรธเย็นก็ไม่โกรธ ก่อนนอนมา พิจารณาดูว่า เฮ้อ ในอดีตแล้ววันไหนกูไม่งุนหงิดใครไม่ใช่กูที่น่าโง่เป็นไฟใช่ แต่วันนี้ไม่โกรธใครเป็นยังไงมั่ง มีความสุขหรือมีความทุกข์ ถ้ามีความสุขรักษาความเป็นคนไม่โกรธนี่นานๆเราได้รู้คำพุทธเจ้าสอนตัดสอนไว้จริงนะ สองพันหกร้อย กว่าปี ไม่เรื่องใช่ไม่ใช่เรื่องสตอรี่กันแบบนี้ทุกวันทุกวันเนี่ยไม่ใช่ ท่านตัดไว้แต่ละคำเรื่องจริงทั้งนั้นนะแต่เราจะทำได้หรือไม่ได้นั่นเองมันเป็นที่สันดานเราไม่ใช่สันดานคนอื่น อย่าไปจับผิดคนอื่นนี่แหละ วันที่สามไม่หลง เอ๊ะไม่หลงยังไงเกิดมาจนป่านนี้ยังไม่รู้เลยความไม่หลงแล้วพุทธศาสนาเขาว่าไงอ่ะ วันนี้ต้องรู้นะ นะอย่าเซ่อซ่าเหมือนก่อนนะ วันนี้ต้องรู้ไม่หลงว่าไง ความไม่หลงก็บอกว่าเราพิจารณาว่า ถ้าเราคิดดีเราก็ได้ดี เราคิดชั่วเราก็ได้ชั่ว เราทำดีเราก็ได้ดีเราทำชั่วเราก็ได้ชั่ว เพราะดีชั่วที่ตัวเราทำสูงต่ำในการทำตัวเรา ไม่มีใครทำให้เราดีเราชั่วได้เห็นไหมล่ะ ท่านตัดไว้ สองพันหกร้อย กว่าปีนะ ถ้าเราศึกษาดีๆจะรู้ว่าเออ ไม่เสียชาติเกิดนะที่เกิดมาเป็น ลูกตถาคตหรือในประเทศนับถือพุทธศาสนา เช้าก็ไม่หลงสายก็ไม่หลงกลางวันก็ไม่หลงบ่ายก็ไม่หลงเย็นก็ไม่หลง ก็นอนมาพิจารณาว่าเออ ตอนก่อนกูก็หลงมั่งไม่หลงมั่งก็มีทุกข์สุขมั่งทุกข์มั่ง แต่วันนี้ไม่หลงเลยเนี่ย มันมีความสุขหรือมีความทุกข์ ถ้ามีความสุขในความเป็นคนไม่หลงรักษาความเป็นคนไม่หลงไว้นานๆไม่เสียเวลามานับถือพุทธศาสนา ไม่งั้นเราจะเสียเวลา เสียสเต็ปคนพุทธนะเนาะ ครบสามวันก็มาดูว่าเออ เรามาทำความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเกิดขึ้นในสันดานเราเนี่ย มันมีความสุขหรือมีความทุกข์ ถ้ามันมีความสุขรักษาความเป็นคนไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนานว่าเออ ใครถามได้บอกว่าจริง กูทำมาแล้วเนี่ยความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงกูทำแล้วกูมีความสุขก็รักษาไว้ นี่ไง ไม่เสียชาติเกิดในการเกิดมาเป็นคน นับถือพระศาสนา อืม อ้าว และอีกเรื่องหนึ่งกรรมปัจจโย บุญบาปนั้นบุคคล กระทำแล้วย่อมไปเกิดในที่ดีและที่ชัดเจนไหม นี่ไงชัดเจนมากท่านตรัสไว้ สองพันหกร้อย กว่าปี กรรมปัจจโยบุญบาปที่เราทำด้วยกายวาจาใจต้องรับผลทั้งหมด อ้าวสรุปเนาะ มาสิ่งนั้นเราคุยมา แล้วเราได้รู้จักเรื่องพุทธศาสนาให้ดีขึ้นหน่อย ในมางานศพของนสปัน ปานจิตรุ่งเรืองจะได้ไม่เสียเวลามา เนี่ยเขาบอกไว้เนี่ย สัตสูสังระปเตปัญญังฟังได้ดีก็เกิดปัญญาฟังไม่ดีก็เซ่อเหมือนเดิมไม่เป็นไรพระเจ้าก็ไม่ได้ว่าอะไร เราจะเซ่อหรือเราจะฉลาดก็ไม่เกี่ยวกับท่าน แต่ท่านตรัสไว้เพื่อให้เราได้มีความสุข จิตที่เมตตาของท่านโอ้ใช้ได้ ไม่เคยโกรธใครและไม่เคยนั่นใคร เทวทัตทำร้ายท่านหลายร้อยหลายล้านชาติ ไม่เคยโกรธไม่เคยเยบาดขอโหสิกรรม เทวทัตขอโหสิกรรมบอกสาธุขอความปรารถนาของเทวทัตจงสำเร็จใช่ไหมนะ ถ้าเป็นเรากันตอนนี้เรามึงกูยังไม่ได้ทำหาเลยมันว่ากูแล้วบรรดากูแล้ว น่ารักเป็นแบบ ขอบใจที่ใช้บริการอ่ะสุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณบุญกุศล ราศีทักษิณาทานจิต อันเป็นส่วนสุจริตหาโทษไม่ได้ที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตร บุตรธิดาบริวารชนได้บำเพ็ญตั้งแต่ต้นเป็นลำดับมาจนถึงบัดนี้ จงดลบันดาลให้ท่าน ผู้วายชนไปแล้วคือนสปานจิตรุ่งเรือง ให้ ได้ประสบสิริสวัสดิ์พิพัฒมงคล ถ้าเกิดในที่ทุกข์ขอให้มีความสุขถ้าเกิดในที่สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งไปด้วยบุญกุศลที่ญาติได้ทำให้ในวันนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ ถ้ายังไม่ ทราบข่าวสารการกุศลบุญกุศลนี้ฝากเทวดาแถวนี้ไปบอกให้หน่อย ว่าพวกญาติทำให้แล้วนะมา มาอนุโมทนาส่วนบุญเอาเป็นปัตตานุโมทนาใหม่ ตอนนี้สำเร็จในสัมปายภพที่นส ปานจิตรุ่งเรืองได้อยู่และเสวยให้มีความสุขในสัมปรายภพโน้นเถิดอาตมาภาพก็แสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมควรแก่เวลาจึงขืนยุติลงให้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้